ถ้าตอนนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์อยากจะถามปุ๊กกี้ให้ช่วยเล่าว่าตอนนี้ชีวิตเธอ happy ยังไงบ้างไหนเล่าซิ
ชีวิต happy ตรงที่ว่า ตื่นมา
อืม
ทุก3 ชั่วโมง ก็คือจะอยู่กับลูก
อืม
คือนั่นคือความสุขสูงสุดที่มีละ คือนั่งรอเมื่อไหร่จะตื่นนะลูก
ให้ตายละไม่ค่อยบ้าเหอะลูกเลยนะ
ไม่ค่อยแล้วคือคุณพ่อก็มาแย่ง ก็นั่งรอด้วยกัน
คือคงมาในช่วงชีวิตที่เธอมีกินมีใช้ มีหน้าที่การงานมั่นคงทั้งสองคน
ค่ะ
<clears throat> สามีเธอเขาก็ดูแลลูกเต้าของเขาจนโต เธอเองก็ดูแลธุรกิจของเธอจนเธอไม่ได้กังวลว่าจะไม่มีกิน
ค่ะ
ลูกก็เลยมาในสภาวะที่เขามีครบ เรียกว่าเด็กมีบุญมาเกิดมาเสวยสุข หนูคิดอย่างนั้นไหมคะ
ค่ะ
โอ้อาจารย์ว่าเป็นอะไรที่โชคดีมากเลยนะคะ ถามต่อสิคะในระหว่างที่หนูเลี้ยงลูกก็มีข่าวเมาเมามอยมอยในวงสังคม เธอเคยท้อไหมเห็นเธอแบบเธอเงียบไปแล้วเธอก็นั่งเลี้ยงลูก
ไม่ท้อ
คลอด มีข่าวถึงหูบ้างไหม
ถึง
ว้ายตายแล้วนึกแล้วเชียว
ก็ หัวเราะคิกกักนิดๆแล้วก็เข้าใจว่านั่นคือสิ่งที่จะต้องเกิด แต่ว่าเรารู้อยู่แก่ใจคนรอบตัว ที่แบบว่า
มีข่าวไปถึงหูเธอว่าไงบ้าง
ท้องไม่มีพ่อ หรือว่าไปแย่งสามีใครมา
ว้ายแรง
อะไรประมาณนั้นน่ะ ซึ่ง เราอ่านดูแล้วก็อ๋อเหรอ
อีกแล้ว
คือไม่เป็นไร เพราะว่าเราเข้าใจว่าเราไม่ได้ออกมาชี้แจงเอง เป็นความผิดของเราด้วยซ้ำที่ข่าวมาเป็นออกมาเป็นแบบนั้น
แต่ขอโทษนะคะมันเป็นเรื่องส่วนตัวไหมคะที่ฉันจะมีผัวหรืออะไรก็เรื่องของดิฉันแต่ดิฉันเป็นความผิดหรอคะที่ดิฉันไม่ชี้แจง
ก็ประมาณนั้น เป็นความผิดที่ข่าวต้องออกไปเป็นแบบนั้น
แต่เท่าที่ทราบเนี่ยจริงๆแล้วปุ๊กกี้เป็นคนไม่ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านเลยและเป็นคนไม่ค่อยชอบพูดเรื่องของตัวเองในที่สาธารณชนเดียนไม่อยากจะพูดว่าน้องสาวของเดียนคนนี้ฝรั่งฝรั่งนะคะและงานนี้ก็เป็นงานแรกนะคะที่ยอมมาเปิดตัวถามตรงๆทำไมปุ๊กกี้ยอมมานั่งคุยกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์แล้วก็แฟนรายการคนดังนั่งเคลียร์ค่ะไม่ต้องเฟคค่ะอยากทราบ
ก็คือพอทางรายการติดต่อ มา ซึ่งทางรายการก็ตามหนูตั้งแต่ช่วงที่แบบทุกคนตามอยู่ แต่ก็คือช่วงนั้นคือปิด การสื่อสารช่วงหนึ่งเลย เพราะว่าน้องกำลังแบบ2 ชั่วโมงทานนมที ตอนนั้นคือโลกนี่คือแบบไม่มีอะไรเลยนอกจากลูก แล้วก็นมผ้าอ้อมซักผ้าเตรียมนมวิ่งแบบว่าเอ้ยวันหนึ่งหมดละอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ค่อยได้แบบว่าสนใจว่าอะไรอะไรยังไงจะต้องทำยังไงต่อ แต่พอทีนี้น้องเริ่มแบบนอนยาวขึ้น เริ่มแบบรู้เรื่อง เริ่มแบบเล่นอะไรอย่างงี้ก็เหมือนกับว่าเริ่มจะต้องกลับมาทำงานละ ก็เลย ก็ยังไม่ได้อะไรทางรายการติดต่อเข้ามาพอดี
ข่าวมันหนาหู
แต่ถือว่าความพยายามสูงมากนับถือ ว่าแบบสามารถแบบ เจาะมาถึงหนูตรงไม่ใช่ว่าหนูเข้าหายากนะคะแต่คือแบบหนูก็กลัวเหมือนกัน
กลัวรายการนี้อีกแล้วยังกลัวอีกเหรอคะ
กลัวนิดๆแต่ก็คือมั่นใจค่ะว่ามาแล้วไม่มีอะไรเพราะอาจารย์จริงตัวจริงน่ารักอันนี้คือแค่บทหนึ่งที่จะต้องแบบว่า
ไม่จริงหรอเดียนก็เป็นชีวิตจริงก็เป็นอย่างนี้เลยล่ะค่ะ
จริงเหรอ
<laughs> ค่ะปุ๊กกี้และลูกเธอสองคนที่โตแล้วได้มีโอกาสเจอกันไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีเลย แล้วเคยได้เห็นหน้าตาเขาในวงสังคมหรือไปแอบเห็นในฟงในเฟซก็ไหม
แอบเห็น
สวยเหมือนเธอไหม
แน่นอนสวยมาก
สวยมากเลยใช่ไหมคะ
ลูกสาวโอเคเลย
ลูกชายล่ะ
ลูกชายก็แบบฝรั่งฝรั่งฝรั่ง
เหรอ
หัวแบบทองล่ะ
เหรอ ภูมิใจมาก
แน่นอน
ก็ประเดี๋ยวก็คงจะได้เห็นของเราลูกผู้ชายคนนี้ไอ้ตัวเล็กก็คงจะแสบสันไม่เบาเลยนะคะทีนี้อาจารย์ถามนิดนึงสิคะทุกวันนี้หนู จิตใจเข้มแข็งขึ้น พร้อมแล้วที่จะเผชิญกับทุกสิ่งทุกอย่างในสังคมไหมคะหนูเป็นคนไม่ขัดเหลืออะไรแล้วนะคะเนี่ย perfect มากเลย
พร้อมมากค่ะคือพร้อมถึงแบบบางเรื่องที่แบบเข้ามาในชีวิตที่แบบต้องเป็นมันต้องทำให้เราล้มกระแทกหัวฟาดพื้นเนี่ย
เหรอคะ
เรายังยืนแบบเฉยๆ นิ่งๆ แล้วก็เดินต่อไปได้
วันวินาทีแรกที่เห็นปุ๊กกี้เดินเข้ามาในสตูดิโอแล้วนั่งคุยเพียงแค่ไม่กี่คำก่อนที่เราจะมานั่งเพราะเวลามันจำกัดมาก สัมผัสได้และรู้สึกได้และยิ่งนั่งคุยต่อเนี่ยรู้เลยว่าปุ๊กกี้เป็นคนมีวุฒิภาวะมากขึ้นหนักแน่นขึ้นแล้วก็เข้มแข็งขึ้นเยอะเลยหนูเปลี่ยนไปมากเลยและโดยเฉพาะอย่างยิ่งความสวยเมื่อกี้ดูในรูปนะคุณผู้ชมเจ้าค่ะตอนท้องเนี่ยน้ำหนักขึ้น30กิโลบวมอืดอลึงชึงเลยตอนนี้ทำไมหนูสวยและหนูสลิมได้อย่างรวดเร็วขนาดนี้คะ
ก็ต้องอายุมากแล้วต้องรีบลงให้เร็วที่สุดเพื่อสุขภาพถ้าไม่ลงมันก็จะอยู่อย่างนั้นนะคะ
เพราะถ้าไม่ลงมันจะอยู่เลยจ้ะ เหรอคะ สงสัยตอนเดียนคลอดคนหลังเดียนไม่ได้เอาใจใส่
ใช่ ต้องคือหนูอยู่ไฟรอบเนี้ยสองรอบ
เหรอคะฉันไม่ได้อยู่ไฟเลย มิน่าพอฝนมาปุ๊บเดียนก็ไข้ขึ้นหนาวสถานเขาเรียกว่าเนี่ยอยู่ไฟไม่ครบหนูต้องอยู่อีกกี่ครั้งคะ
แค่วันจริงๆวันนี้วันสุดท้ายแต่เลื่อนก็เป็นพรุ่งนี้
เลื่อนก็เป็นพรุ่งนี้คุณผู้ชมเจ้าค่ะอย่าละเลยแล้วก็ดูถูกดูแคลนหรือเมินกรรมวิธีการดูแลตัวเองหลังคลอดในแบบไทยเดิมของเรานะคะ
ใช่ค่ะ
ดูปุ๊กกี้สิคะชีทันสมัยชีมีสารพัดอาหารเสริมที่ทำให้ตัวเองสวยชีก็ยังยึดปฏิบัติในแบบวิธีการเดิมๆมันทำให้หนูดูดีขึ้นเยอะเลยเหรอคะได้ผลเหรอ
ค่ะ ได้ผลสิคะตัวเราเนี่ยแหละเป็นหนูทดลองที่ดีก็คือในเมื่อขึ้นมา30โลปั้ง ปุ๊กกี้จะทำได้ไหม
เหรอคะ
อย่างคราวที่แล้วเนี่ยพอคลอดลูก2คนนั้นอ่ะมันก็ยังอยู่เบอะบ้าอยู่อย่างนั้นอ่ะ
อืม อืม
ทำไงก็ไม่ลงพอถึงจุดหนึ่งอายุ 29จำได้แม่นเลยมันถึงจุดที่แบบฉันต้องลงอ่ะ มันอยู่ที่ใจอยู่ที่ความแบบพยายามทุกอย่างมันอยู่ที่ใจหมดเลย
อืม เที่ยวนี้หนูก็ตั้งใจว่าหลังจากคลอดเสร็จเธอจะต้องกลับมา slim fit and firm ให้ได้
และสวยกว่าเดิม
เดียนทราบมาว่าตอนที่หนูท้องอ่ะหนูมีข่าวดีเยอะแยะไปหมดเหมือนลูกคนนี้เอาอะไรต่อมีอะไรมาให้หนูเต็มไปหมดได้ข่าวว่าหนูมีบริษัทข้ามชาติค่ายเพลงดังมากมาติดต่อหนูจะให้หนูไปร้องเพลงทั้งที่หนูยังท้องโยอยู่อย่างนั้นเหรอคะ
จริงค่ะคือวันนั้นแอบงงๆสนใจทำเพลงไหมคะน้อง พี่เป็นพี่ PR ที่เคยอยู่ rs มาก่อนติดต่อมา
อืม
แบบก็จะดีเหรอคะหนูท้องใหญ่อยู่นะเนี่ยแบบไม่เป็นไรไปคุยกับเขาก่อนเขาเป็นคนต่างชาติเขาจะมาเมืองไทยแค่แบบเดือนละไม่กี่ครั้ง
อืม
ต้องเวลานี้นี่นี่นี่เป็นแบบ schedule เป๊ะต้อง ไปคุยดูซิไม่เสียหายอะไรพอไปคุยก็อุ้ยอายไปคุยแล้วก็อายอายเนาะแบบมันตลกดีอะแต่เขาบอกว่าโอ๊ยไม่เป็นไร คือประเทศเขาเนี่ยคือผู้หญิงมีลูกกันเริ่มมีลูกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วอายุประมาณสัก37ด้วยซ้ำ
อืม
เรื่องปกติโอเคทีนี้แผนงานเขาให้เล่าเรื่องชีวิตตัวเองก่อน
อืม
เขาก็แบบ ทำหน้านิ่งๆก็แบบ perfect คือแบบ perfect นี่แหละคือให้เราเขาจะให้เราเขียนเพลงชีวิตของตัวเอง
อืม
ให้เขียนเองด้วยร้องเองด้วย
เป็นเพลงไทยและเพลงฝรั่ง
เป็นเพลงฝรั่ง
โอ้ย
แต่ทีนี้หนูเขียนเพลงไม่เป็นสิคะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะหนูเขียนเป็นภาษาไทยก่อนแล้วเดี๋ยวก็มีคนช่วยหนูเองแหละ
เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะมีเทรนเนอร์ซึ่งเป็นเพื่อน ร่วมโรงเรียนเก่านั่นเองก็คืออยู่บริษัทนี้เหมือนกันเป็นบริษัทเล็กๆเจ้าของใช่ไหมคะเป็นคนสวิตเซอร์แลนด์
เขาเป็นคนชาติอะไรคะ ค่ะ สวิตเซอร์แลนด์ก็ฝรั่งหนูก็ต้อง speak English กัน
ใช่ค่ะ
เหรอคะ
แล้วก็มีคุณเจมณฑลเป็นหัวหน้าฝ่ายตรงเนี้ยค่ะซึ่งเราจะต้องไป
อืม
เรียนกับคุณเจ
อืมก็ยังดีนะคะเขาเรียกว่ามีเทรนเนอร์ให้อีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แล้วหนูต้องดูแลตัวเองยังไงคะต้องรีบรีดน้ำหนักไหมคะ
ก็ไม่ได้รีบมากค่ะเพราะว่าถ้าเร็วเกินมันก็ไม่ดีเดี๋ยวเหี่ยว
อ๋อแล้วหนูต้องใช้เวลาอีกนานไหมครับกับพวกเราจะได้เห็นผลงานชิ้นนี้ของหนูอะค่ะ
ผลงานชิ้นเพลงก็อาจจะต้องสักพักหนึ่งเพราะว่าเขาถึงกับว่าจะต้องมีการไปอัดเสียงที่เมืองนอก
อ๋อบินไปอีก
หรือว่าที่จะมีห้องอัดที่ชลบุรีอะไรเงี้ยซึ่งเป็น ทัวร์เขาบอกว่า are you ready to tour outside Thailand คือคุณพร้อมที่จะไปทัวร์คอนเสิร์ตนอกเมืองไทยไหม แล้วก็ฮะ คืออะไรคือยังงงๆอยู่ในบทบาทนี้
ใจชีวิตจะเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนจริงๆนะมันเหมือนมันลิขิตมาเนาะ
คือ ค่ะอย่าถือว่าไป go inter เหมือนพี่คุณทาทายังนะคะมันเป็นเหมือนกับว่าเป็น เป็นซิงเกิลของกลุ่มกลุ่มหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่ารักในการร้องเพลง
ค่ะ
มากกว่าไม่ได้แบบไปทำอะไรแบบยิ่งใหญ่อลังการแบบนั้น
ก็ไม่รู้แหละ ก้าวแรกที่เธอเดินมาแล้วฉันรู้ว่าเธอกำลังจะมีอัลบั้มใหม่ฉันก็เลยคิดว่าสงสัยเธอไปทำสวยมาคางเธอเล็กลงไปแหลมโครงหน้าเธอยาวจมูกเธอก็เชิดขึ้นมาพูดความจริงมาเถอะเธอไปอัพหน้ามาใช่ไหมหลังคลอดเที่ยวนี้
ไม่ นี่แบบว่า
ฉันไม่เชื่อเธอ
ได้ช่างแต่งหน้าฝีมือดีโบกทับ
ไม่จริงหรอกฉันนั่งอยู่ตรงนี้ฉันรู้ว่าหน้าเธอเล็กลงไปตั้งเยอะเลยปุ๊กกี้ไปทำอะไรมา
ไปเลี้ยงลูกมาค่ะ
เลี้ยงลูกแล้วหน้าเล็กอย่างนี้เหรอก็เลี้ยงจะเลี้ยงซะฝูงเบ้อเลยถ้าอย่างเงี้ย
จริงๆไม่ได้หนูไม่ได้ทำอย่างอื่นเลย
อดนอนเหรอก็เปล่าหรอก
ก็อดนะเพราะว่าน้องคือมึงอ่ะ2 ชั่วโมงนอนตื่นมา กินนมเสร็จพอวางเลอให้นอนเสร็จแล้วก็ต้องวิ่งไปทำอย่างอื่นนะไปล้างขวดนมเตรียมนมต่อ
อืม
แล้วก็ตัวเองอีกอาบน้ำอ่ะกะต่อไปอ่ะตื่นละอ่ะให้นมใหม่ <laughs> มันเป็นวนอย่างเงี้ยแล้วเรามีเวลาที่จะทำอื่นๆเนี่ยแค่แบบเวลานิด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  บวกกับนอนด้วย
อืม
รวมอยู่ในนั้น
ค่ะ แล้วถ้าเกิดลูกโตขึ้นนี่จะเลี้ยงเองตลอดไหมคะต้องทำงานน่ะ
ก็จะต้องวางแผนคิด
คิดไหมคะ กะจะให้นมลูกกี่เดือน
ก็ให้นานที่สุดอะค่ะ
ตายมันกินกันถึงขวบเชียวนะลูกน่ะ
ก็อาจจะปั๊มบ้างอะไรบ้าง
ฟันขึ้นแล้วยังงับหัวนมเป็นแผลจนต้องยาหม่องทาเลี้ยงลูกเลี้ยงยาหม่องป้ายค่ะ
ก็ตอนนี้คุณพ่อก็กำลังเห่อลูกเหมือนกันก็แย่งกันเลี้ยงอยู่
โอ้ยตายแล้ว
ตอนนี้เขาดีใจมากเลยที่วันนี้คุณแม่ออกจากบ้านเขาจะได้บอกว่าครอบครองคนเดียว
โอ้เหรอคะตายแล้วคุณผู้ชมเจ้าขาฟังเสร็จแล้วทุกอย่างก็ดูราบรื่นไปหมดเลยคุณผู้ชมที่ชมรายการคนดังนั่งเคลียร์ของเราเป็น10 10 ล้านคนทุกคนก็คงจะนั่งอมยิ้มแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับปุ๊กกี้ปริศนาพรายแสงให้เป็นคุณแม่ที่ดีเพราะตอนนี้มีลูกเป็นของตัวเองนั่งเลี้ยงเองได้ทำทุกอย่างที่ตัวเองฝันและปรารถนามาตลอดชีวิตอาจารย์ขอให้ประสบความสำเร็จปุ๊กกี้มีอะไรอยากจะฝากบอกกับคุณผู้ชมไหมคะเพราะว่าฟ้าหลังฝนนะคะ ไม้ล้มข้ามได้คนล้มข้ามไม่ได้ชีวิตปุ๊กกี้เหมือนกระท้อนจริงๆค่ะทุบสเละเลยนะคะแต่ตอนนี้หวานหวานค่ะพูดเลยค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะสำหรับ การที่สนับสนุน แล้วก็สำหรับคนที่ไม่ได้สนับสนุนต้องขอบคุณคุณด้วยเพราะว่าคุณก็คืออีกเสียงหนึ่งที่ทำให้ปุ๊กกี้เป็นสะท้อนให้ปุ๊กกี้เห็นอะไรหลายๆอย่างที่สังคมคิดที่เราแบบบางทีเราคิดไม่ถึง ก็อย่างเคยร้องเพลงกับ rs ไว้เพลงหนึ่งลูกที่แย่อยากเป็นแม่ที่ดี ก็ยังไงขอให้ปุ๊กกี้ได้ทำโอกาสนั้นเป็นจริง
ดูคลิปไปเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสนุกของรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบไม่มีพลาดง่ายๆครับ แค่คลิกปุ่ม subscribe ตรงนี้เองนะครับ ข้างล่างนี้ไง รับรองความแซ่บแบบอัปเดตจะส่งถึงบ้านคุณทันที รวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆของช่อง starmax ด้วย กดเลยครับ กดสิ เร็ว กด